สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผม New Thang นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมากินนี่นะครับ ขนม นี่ลูกตานะทุกคน เห็นไอ้รีวิวใน TikTok อะไรเยอะแยะมากโอ้ยร่วง เนี่ยครับอันนี้ผมก็ซื้อมาได้1ลูกนะทุกคนอันนี้ซื้อมา1แพ็ค ในเซเว่นมันหมดไวมากอะทุกคนไม่รู้เขาจะซื้อไปทำอะไรเยอะแยะนะวันนี้เราก็จะลองมากินให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ไป เริ่มลูกแรกเลยเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะทุกคนเนี่ยเป็นลูกแบบนี้นะลูกกระตาขนมเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เนี่ย ขนมหวานโอ้ยร่วง นี่ ผมก็ได้มา3สีนะทุกคน ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับนี่เป็นสีเขียว สีเหลืองนะครับ สีอะไรเนี่ยสีแดงหรือเปล่านะทุกคน ไป น่าจะอร่อยนะลูกตาเนี่ย เห็นคนซื้อไปเยอะเลยโอ้ ว้า กลิ่นมันเหมือนกับขนมอะไรสักอย่างนี่แหละ ไป กินกันทุกคน เปรี้ยวมากครับทุกคน ซอสข้างในเนี่ยโคตรเปรี้ยวเลย เปรี้ยวชิบหาย ส้มมากเลยส้มขนาด ละ อีกลูกนะทุกคน โอ้โห มันเปรี้ยว เหม็นฮอนอะไรนะที่ซื้อมามันจะมีข้างในแบบเปรี้ยวๆอ่ะ แบบนั้นเลยนะทุกคน อมไปอมมามันเปรี้ยวนะฮอนนั้นอ่ะ แต่อันนี้มันเขาให้อมหรือให้กินไม่รู้แต่มันเปรี้ยวมากเลยนะ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนะทุกคน มาลูกที่สองเนี่ย ลูกที่สองแกะก่อน โอ้มันโคตรเปรี้ยวเลยทุกคน ลูกนี้จะเปรี้ยวหรือเปล่ามันเป็นแต่ละลูกหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกัน ออกมาแล้ว โอ้เหมือนกันเลย นี่ดูต้นนอก ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เรากินไปทีละนิดดูนะทุกคนว่ามันจะ เขาต้องกินยังไงกินแล้วเคี้ยวหมดเลยเหรอ อะ โอ้โห เปรี้ยวสุดๆเลย โอ้โหไม่ไหว บอกเลยนะเปรี้ยวมากเลยครับตั้ง2 ลูกแหละลูกนี้ก็น่าจะเปรี้ยวแหละทุกคนมันเป็นขนมแบบ กินอ่ะ ส้มขนาดนะครับทุกคน ส้มใบส้มเงาแม่งเอ้ย มาเหลืออีกลูกนะครับเดี๋ยวมาครับทุกคนขอเติมน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเติมน้ำแป๊บ เติมน้ำมาแล้วครับทุกคน สุดสะอร่อยเลยเดี๋ยวจะไปขัดต้น มันเปรี้ยวแบบสุดยอดเลยนะทุกคน เราจะกินลูกสุดท้ายแล้ว โอ้ ล่วงโอ้โห <laughs> ล่วงเฉยนะทุกคน สงสัยมันไม่เป็นไรนะผมทำความสะอาดห้องหมดละ นี่นะครับเนี่ยน้ำแบบนี้ที่มันเปรี้ยวๆอ่ะโอ้โห ว้าวว้าวว้าวเนี่ย ส้ม เปรี้ยวจริงๆ แบบนี้อร่อยอยู่ ดูข้างในมันดิ โอ้เยิ้ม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  น้ำลายย้อยแล้วส้มเกิน เปรี้ยวจริงๆ อ้า โคตรเปรี้ยวเลยทุกคน นี่นะ ขนมลูกตานะครับ ซื้อวันนี้ซื้อมา3ลูก เห็นเขาขายกัน โอ้เก็บหมดหมดเลยแหละวางแป๊บหมดเลยนะทุกคน ไม่ไหว โอเคครับ <laughs> ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไป อีกไม่กี่คนก็ถึง 2,000 ซับแล้วทุกคน กดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจผมด้วย <laughs> คลิปนี้ไม่ไหวเปรี้ยวมากเลยทุกคนไปไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย